เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกท่านค่ะ กลุ่มของดิฉันขอนำเสนอบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Singora of Thailand เรื่องการแยกสารโดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวสุกนิกาสารแสงรหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสองหกห้า ส่วนดิฉันนางสาวสุชัญญารองเดชรหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสองหกหก โดยมีเรื่องราวที่ว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสงขลาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าพวกเขาจะพบกับการผจญภัยที่แสนตระการตาน่าพิศวง โดยเริ่มจากพวกเขาจะได้รับสัญลักษณ์ในการเดินเกมที่เป็นรูปหอยของแต่ละบุคคล จากนั้นจะได้รับบ้านเพื่อใช้ในการจับจองพื้นที่ ซึ่งแต่ละคนจะได้รับบ้านคนละ แปด หลัง นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกระดานเกม ซึ่งภายในจะมีสถานที่ท่องเที่ยว และร้านค้าต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดสงขลา ภาพนั้นจะมีคำถามที่ผู้เล่นเกมจะต้องตอบและผ่านไปให้ได้ และนี่ก็จะเป็นกฎกติกาการเล่นเกมที่อยู่ใต้ฝาของกล่อง และนี่นะคะก็จะเป็นคำถามที่ใช้ในการเล่นเกม ซึ่งจะมีเฉลยอยู่ในท้ายของแต่ละข้อ และเมื่อมาตกอยู่ที่สัญลักษณ์ของลัคกี้ ผู้เล่นสามารถจั่วการ์ดพิเศษได้ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการ์ดนางฟ้า การ์ดบังคับขายที่ การ์ดลดค่าผ่านทาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการ์ดท่องเที่ยวทั่วสงขลา ต่อมาเมื่อมาตกที่พื้นที่ของไพ่เสี่ยงโชค สามารถจั่วไพ่ขึ้นมาเพื่อรับโบนัส ซึ่งขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนค่ะ และเงินตราที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนภายในเกม นั่นก็จะเป็นเหรียญที่มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย และ หนึ่งพัน และก็จะใช้ลูกเต๋าในการทอยเล่นเกม เอาละค่ะทุกท่าน นับแต่นี้เป็นต้นไป ขอนำทุกท่านพบกับการเล่นเกม Singora of Thailand ได้ณบัดนี้ค่ะ ผู้เดินเกมจะทำการแจกเหรียญให้ผู้เล่นเกมเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน เหรียญต่อหนึ่งท่าน จากนั้นผู้เดินเกมจะแจกบ้านที่ไว้ใช้เมื่อเราซื้อพื้นที่นั้นๆให้แก่ผู้เล่นเกม
ผู้เล่นแต่ละคนเลือกตัวเดินของตัวเอง จากนั้นทำการทอยลูกเต๋าเพื่อจัดอันดับ ผู้เล่นที่ทอยได้แต้มสูงสุดจะได้เล่นเป็นอันดับแรก
จากนั้นผู้เล่นเริ่มเล่นเกม เมื่อผู้เล่นตกลงในพื้นที่ที่มีคำถาม ผู้เดินเกมจะถามคำถาม
จากสถานการณ์โควิด มีผู้เชี่ยวชาญออกมาวิจัยสมุนไพรในการรักษา หนึ่งในนั้นคือฟ้าทะลายโจร ต้องใช้วิธีการใดในการได้ยามา
การสกัดค่ะ
เมื่อผู้เล่นตอบถูก ผู้เล่นสามารถใช้เงินตัวเองซื้อพื้นที่ตรงนั้นได้
พันร้อย ก็ตั้ง
และหากผู้เล่นคนอื่นมาตกในพื้นที่ของตน สามารถจ่ายตังค่าผ่านทาง
หากผู้เล่นเดินไปตกยังตำแหน่งคุก ต้องหยุดเดินสองตา
สองสาม
หากผู้เล่นทอยไปตกยังตำแหน่งการ์ด สามารถเลือกการ์ดพิเศษได้หนึ่งใบ เที่ยวรอบโลก ผู้เล่นสามารถเลือกเที่ยวที่ไหนก็ได้ในสงขลา
เอาใหม่
เอาค่ะ
หากผู้เล่นเดินไปตกยังลัคกี้ สามารถเลือกเลือกไพ่เสี่ยงโชคได้หนึ่งใบ ได้รับโบนัส ห้าร้อย บาท จะได้รับจากผู้เดินเกม ผู้เล่นตกลงยังบ้านของฝ่ายตรงข้าม จะต้องทำการจ่ายตังค์ เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่ตังมีไม่ถึง ผู้เล่นคนนั้นจะล้มละลาย และผู้เล่นอีกคนจะเป็นฝ่ายชนะ